ัวน้ำนาขอบุญจ้าพี่น้องขอบใจผู้อู่่เบืือ,องหลังเนาะพ่อกระแม่มูหน่อยให้เฮาเป็นสะพานบุญตลอดที่ผ่านมาบัวสิเป็นงานศพงานเงินดีงานบุญงานวัดทุกอย่างแะละขอบใจพ่อกระแม่มูหน่อยลาย,ลายนาจีการงานกต่ควาเจริญเพือง นางมูเห็นนี่อยากและเอาถ่ายคลิปเนวนี่แกะมันเน้นนันยานน้ำหนานนะแกะมาบีบลงให้นะบอกผู้สวยนางมูเห็นนี่โ้ยขอบใจพอก็แม่มูหนอะอยู่เบื้องลังบอก่จะเป็นเพื่อนดีเพื่อนบุญเพื่อนงานเพื่อนทุกอย่างนะงานวัดโบภาพเฮานะผู้อยู่เบื้องลัง,ง,ง,นะง,ลง,ลงก็คือผู้สนับสนุนหลักของเฮานะผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ทุกอย่างนะบุนเหตุของเขานะเงือนดีเงือนซบงานที่เป็นบุญบุนเหตุโอเคจ้ะปลาทูแดงขักอะไรน้ำยาไก่บ้าน มาเด้อจ้าทุกคนจ้ามาเด้อหมูแ่บหมูหมูหมูมาเด้อหม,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 มูจ้าเอิอนหมูเอินเอนลานสาวลานเห็นโอ้ยบให้เขากินพิสาคือกันจะไปกินตอนใดมาเด้อหมูเด้อจะไปนั่งเลศกลัวน้ำหนัาโอเคโอเคเตรียมตัวไปวัดได้ จะหน่อยบอกจ้หน่อยถายังพาเอาได้จะหน่อยเออถาในเด้อเขาเดียวแมนบหลดเวฟนะเอาอยู่พุ่นพ่นสั้นอยู่หลุมบ่น้ำกันนี้แต่เพิ่นท่านมาโอ้แล้วอีกไป เัวย่างมีบอ้อถวปเอนะไปเอามาอีกเอามาอีกผ้าหนึ่งติล่ะผ้าเขาเอามาอีกผ้าหนึ่งเด้อตากของเราละแมนเอาเต็มเต็มก็ได้เอามาเป็นผ้าอีกผ้าหนึ่ง จะจดหน่อยเมื่อยได้เจ้าพ่อเมื่อยได้เอาเต็มเต็มมอนเดอร์มอนเดอร์คนไปได้มาป๋อโอ้วานาลีพร้อมครอบครัวลูกหลานน้องนุ่งลูกหลานเนาะได้มาถวายเพลหยุวัดผู้ตินตก ของปัจจุปัจจัยเดอแม่มูหน่อยมาขอพรให้แม่มูหน่อยกระพอมูหน่อยเจ๊นำทีบเอื่อยนำทีบกับอายอ่าจนานันทคารวันวัน,นาคารเขาออาผิโดขอโทษด้วยอายด้วย วันน a k ารกบเพื่อน้ำพี์เนาะมาหอดหวัดละขอให้อยู่ดีมีหฮงกูอยู่เบื้องลังความสำเร็จทุกอันทางศาสนามาถวายเพงมาหนีหลวดผู้ปู่ตินตก เจดำชีพเฮาเนาะขอให้อยู่ดีมีแหงเริยนในห,หน้าที่การงานอยู่ดีมีแหงดีสบายดีอ่าแม่มูหน่อยก็พอมูหน่อยเนาะปู่อยู่เบื้องลังความสำเร็จหลายๆอันทางศาสนาเมื่อนี้ฮะได้หับ,หบหนาทีเนาะรัวสบายดีสบายดีแน่สบายดีแน่ มากับผู้สาวน้อยมาเพมานมือนี้อยู่วัดผู้ติตกสบายดีอ้ายกับเอือยเนาะพอกับแม่หมูหน่อยผู้อยู่เบื้องลังคมสำเร็จทุกๆอันทางศาสนาสบายดีทุกคนมือนี้เราได้มาเพนที่วัดผู้ติตกอันบอกเอือยเพื่อนว่ยายังได้ยังสิไปขอพรหอาอ้ายวรรณคารกับเรื่อยนำทิพย์ เฮากะจะมาขอเผื่อเพื่อนเนี่ยเพราะว่าเพื่อนจะบริมาเพื่อนอยู่ไกล้เพื่อนอยู่ต่างประเทศวัดที่เฮามามอบต้เย็นให้ตอนลุงพี่น้องทางต่างประเทศเนาะเพื่อนจะได้มามอบต้เยนส่วนพี่กกยนี่แล้วเฮาก็จะได้มาอีกพอด์ตกำหนดมือที่เฮาได้มาแล้วเฮาก็จะมาแต่ก,ก่อนอื่นมดก็าขามอบขอบใจทุกคนบ่าสิเป็นลุง ใหญ่เพิ่นทางต่างประเทศแล้วก็เอื้ออาย,อายนำทีตอนนี้ลุ่งเพล่นก็นได้เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็เฮาก็ได้มีกทิพีบเนาะเป็นผู้อุปธรรมคำสู้ต่อจากเฮาขอให้อยู่ดีมีแห้งประสบพ้มสำเร็จในนาทีเวียกงานถุกประการเฮาก็ได้มาขอพรในเพล่นแล้วเนาะ ขอให้เพิ่นจงประสบความสำเร็จในนาทีเรียกงานพอกับแมหมูหน่อยก็ได้ให้เจริญหงเพื่องนาทีารงานก็ขอให้เจริญหงเพื่องเมื่อหนาบวดสิเป็นการขายประกันภัยแล้วก็การเรียกงานของพอแม่ของพอแม่มูหน่อยแล้วสรุปแล้วก็อขอให้อยู่ดีมีแฮงมีแต่ความสุขความเจริญ หอดแล้วพอก็แมหมมูหน่อยเอ้ยหายอยู่ดีมีแหงเดิอคุณน้องมาคอพรอนเผื่อได้นี่นะเอื้อย่าห้าสีลงไตจะเสียกได้ยังอยู่บ่อะเพิ่นว่าขอให้เอื้อยนะคายประกันภัยให้ได้ลายๆให้ลูกค้านิมยมให้มาซื้อน้ำเอื้อยเพิ่นว่าอายวันนาคารกับคล้อห้ยอยู่ดีมีแหง้งประสบผลสำเร็จในหน้าที่เวียกงานเพิ่นถ้าอันะ สมปรารถนาเพิน่นกระชิมาทำบุญน้ำอีกตอนนี้ให้คุณน้องมาคุณน้องกระชิมาขอพรให้เลดเด้อเ,เอ้ยเลยถามพลลึกซีส่วยสียางมาหอดสองส้าอันพาวเวอร์เกอร์นี่หนึ่งสองสาวพาเวอร์เกอร์นี่นะเพิเ่น,พนบ่เคยมาจักเทื่อเฮาพาเพิ่นมาทำลุม่มเฮาบ่กล้า,าลงไปเด้อน,นี่ลงไปนี่ลงไปนี่แล้วสอดพุน่น ก็เป็นอันหูปขี้คบหูมียังคะนะ่ะใต่เทียนเฮามาคอพอเห็นแ้เด้อเด้อแม่ก็พพมูหน่อยอายวันนาคารกับอ่าย่าแม่เอื้อยเจนำถิบเฮาอยู่ต่างประเทศผลคลายประกันภัยพอมูหน่อยเป็นอันตำรวจให้ครอบครัวสวรรณเนาะให้ยูดีมีแห้ง เบิร์ดคอเบิร์ดคัวหอยู่ดีมีแหงถาประสบผลสำเร็จผลสิมาทำบุญน้ำอีกพ่นว่าเนอเนอเดนอประกันภัยกับใครได้ขายลายลายลูกข้าลายลายเยอะเยอะเบครคัวสุวรรณผลได้ขายประกันภัยผลหมากเห็ดบุญได้ เนี่ยพอเอ้ยให้เพิินปังๆกว่าเก่าเดอ้ออ่าเฮาก็ะิได้ไปไต<า>่ทูบเลยเนาะตอนนี้ไต่ทูบอีกก่อน